สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็พบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์กันสักหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาทายางดำที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับใช้บ่อยที่สุด ถึงมันจะไม่ใช่เป็นสูตรกันน้ำก็ตามนะครับตัวนี้นะครับไม่ใช่สูตรกันน้ำนะครับคุณผู้ชม แต่ตัวนี้นะครับแกลลอนหนึ่งลิตรสามารถผสมน้ำนะครับได้สามเท่านะครับหรือว่าสามลิตรนั่นเองนะครับสูงสุดนะครับคุณผู้ชมถ้าอยากเข้มข้นนะครับก็ผสมแค่ หนึ่งลิตรก็พอนะครับผสมน้ำเปล่าอีกหนึ่งลิตรนะครับแต่ถ้าอยาก เอาพอดีพอดีนะครับ สองถึงสามลิตรนะครับแต่ไม่ควรเกินสามลิตรนะครับคุณผู้ชมหัวเชื้อตัวนี้นะครับจะเข้มข้นนะครับอันนี้ผมสั่งมาครับก็สองแกลลอนนะครับสองแกลลอนเดี๋ยวก็จะมาผสมในแกลลอนห้าลิตรนะครับเพื่อที่จะใช้ ทายางนะครับ ให้ลูกค้านะครับทายางให้ลูกค้าหลังจากที่เราล้างรถเสร็จนะครับเราก็ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือทายางดำผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับผสมน้ำกับ แกลลอนห้าลิตรนะครับ น้ำยาสองลิตรนะครับผมก็จะผสมให้ได้ห้าลิตรนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปทำกันง่ายๆนะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับราคาไม่แพง มันไม่กันน้ำก็จริงนะครับแต่ถ้าว่ามันไม่โดนน้ำนะครับคุณผู้ชมมันจะดำนะครับ สองถึงสามวันนะครับดำแน่นอนนะครับสองถึงสามวันนะครับเงาแน่นอนนะครับคุณผู้ชม อยู่ที่เราจะผสมนะครับอ่อนหรือเข้มนะครับแต่ถ้าโดนน้ำ นะครับโดนน้ำมันก็มีลอกเป็นธรรมดานะครับมีลอกเป็นธรรมดา ราคามันไม่แพงนะครับเพราะว่ามันเป็นสูตร เข้มข้นนะครับแล้วก็มันไม่ใช่สูตรที่กันน้ำนั่นเองเดี๋ยวไปผสมกัน จะใส่หัวเชื้อก่อนก็ได้นะครับหรือจะใส่น้ำก่อนก็ได้นะครับคุณผู้ชมแล้วแต่สะดวกเลย อันนี้ไม่ใช่น้ำมันเครื่องดำนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่นะครับถ้าน้ำมันเครื่องดำนะครับผสมน้ำเข้าไปนะครับมันก็จะแยกร่างทันทีนะครับน้ำก็จะอยู่แต่น้ำนะครับน้ำมันเครื่องก็จะอยู่แต่น้ำมันเครื่องนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ไม่นะครับตัวนี้ไม่นะครับตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อทายางดำโดยเฉพาะนะครับ ได้แล้วเดี๋ยวไปผสมน้ำให้เต็มห้าลิตรเต็มแกลลอนไปเลย ได้แล้วครับคุณผู้ชม ห้า ลิตร ใช้งานได้ยาวๆนะครับ เช็ดยางรถยนต์นะครับ ได้หลายคันเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ราคาประหยัด ใครจะซื้อไป ผสมเองก็ได้นะครับ เพราะว่าแค่ผสมน้ำอัตราส่วนตามที่เราต้องการเลยนะครับ ใช้งานได้ยาวนานนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปฉีดให้ดูนะครับ มันจะมีของเก่าที่ผมแบ่งใส่ป๊อกกี้นะครับ ที่ใช้งานอยู่ประจำนะครับ มันหมดนะครับ ผมก็เลยต้องสั่งมาเพิ่มนะครับ สั่งมาเพิ่ม เดี๋ยวไปฉีดให้ดูนะครับ ว่ามันดำจริงเงาจริงไหม ความเงาได้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม อันนี้ยังไม่ฉีด ยังไม่เช็ด อันนี้ฉีดแล้ว ดำเงานะครับคุณผู้ชม สองถึงสามวันนะครับดำเงาได้สบายนะครับคุณผู้ชมถ้าไม่โดนน้ำนะครับ ตัวนี้ยังสามารถที่จะเช็ดเบาะนะครับมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ เบาะหนังนะครับคุณผู้ชมได้เลย ฉีดลงไป ฉีดแล้วเช็ดนะครับ ฉีดแล้วเช็ด ก็จะได้ความเงางามประมาณนี้เลย ฝั่งนี้เช็ด ฝั่งนี้ไม่เช็ด เช็ดแล้วก็จะดำเงาแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าไม่โดนน้ำก็ดำเงาไปได้หลายวันนะครับ คุณผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับพิกัดสินค้าใต้คลิปวิดีโอ ไปกดดูกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ แปดสิบเก้าบาท แปดสิบเก้าบาทไม่มีอ่าไม่รวมค่าส่งนะครับ ไม่รวมค่าส่ง แนะนำให้เก็บโค้ดส่งฟรีนะครับ แล้วก็ทำการสั่งซื้อจะลดค่าจัดส่งไปได้เยอะนะครับคุณผู้ชม แปดสิบเก้าบาทนะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป จะมาทำอะไร จะมาแนะนำอะไร รีวิวอะไร กดติดตามไว้ได้เลย ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ